Have a nice day. Have a nice day. Have a nice day.
Hey yo what's up ทุกคนสวัสดีครับ ผมเคยนะครับ เป็นไงบ้างสบายดีกันไหม วันนี้เป็นวันที่สองนะครับ ของการเที่ยวญี่ปุ่นครั้งแรกของผมนะครับ ก็ตอนนี้เป็นเวลา เจ็ดโมงยี่สิบสองนะครับ ผมต้องลงไปขึ้นรถตามที่ไกด์บอกนะครับแปดโมงตอนนี้ผมไม่อยากลงไปกินข้าวนะครับ เลยซื้อนี่มาที่เมื่อคืนนะครับ เป็น เหมือนข้าวปั้นหน้า ข้าวปั้นหน้าท่าไข่อะเนี่ย เป็นแบบเนี้ย เพราะว่ารู้ตัวว่าตื่นไม่ทันแล้วก็ ไม่อยากลงไปกินข้าวกับหลายๆคน แต่ไม่ได้หมายความว่าไม่อยากมีส่วนร่วมนะครับ นี่อาหารเช้า easy อืม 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 เดี๋ยวผมจะ กินไปด้วยแล้วก็เล่า ตารางการเที่ยววันนี้คร่าวๆนะครับ ตามโปรแกรมที่เขาส่งมาให้ดูนะครับ วันศุกร์ที่สิบสี่เมษายนก็คือ จากนาโกย่านะครับ ที่ผมอยู่โรงแรมนาโกย่าเนี่ยในเมืองนาโกย่าก็จะนั่ง รถไฟชินคันเซ็น รถไฟชินคันเซ็นคืออะไรอะรถไฟหัวจรวดเหรอ ใช่ใช่ใช่รถไฟหัวกระสุน ครับตอนนี้ก็ ออกจากห้องแล้วครับเดี๋ยวเราไปเช็คเอาท์กันก่อนนะครับ เจ็ดโมงห้าสิบละ <coughs> เดี๋ยวสายขึ้นรถไม่ทัน โอเคนะครับเจอกันบนรถเจอกันบน เจอกันอีกทีแล้วกันโอเค ตอนนี้เรามาเออ มาขึ้นรถไฟฟ้า เอ้ยขึ้นรถไฟชินคันเซ็นครับ ตอนนี้อยู่ที่สถานีรถไฟฟ้าชินคันเซ็นนาโกย่าแล้วนะครับ คนเยอะมากเลย โอเคนะครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่บนรถไฟชินคันเซ็นนะครับ นั่งจาก สถานี เอ่อ น่าจะเป็นสถานีนาโกย่านะครับ แล้วก็จะไปลงที่ สถานีอะไรไม่รู้อ่ะ อ่านไม่ออกอ่ะ ภาษา เอ่อ เป็นตัวคันจิอ่ะ อ๋อรู้แล้วเขาจะพาไปทะเลสาบอะไรสักอย่างนี่แหละ เดี๋ยวผมถึงสถานีปลายทางที่จะลงแล้วเดี๋ยวผมจะถ่ายดูใหม่นะครับ โอเค ตอนนี้ สามสิบนาทีพักผ่อนตามอัธยาศัยครับ ไปแล้ว โอ้ย ถึงแล้วนะครับ สถานี โทโยฮาชินะครับ
俄罗斯它的巧克力。
อันนี้เป็นกาแฟของวันนี้นะครับ ดูครับดูควันจะออกหรือเปล่าควันออกควันออก เฮ้ยมีควันจริงๆ อุ้ยอุ่นแบบ ขนลุกอะอุ่นแบบกำลังดีแบบกินได้เลยไม่ต้องแบบ
เข้มข้น
อืม
มาชิมชิมอ่ะ อืมกาแฟ
<laughs> สวัสดีครับทุกคน แสงเยอะไปหรือเปล่า โอเวอร์หรือเปล่า คือตอนนี้ เขาพามาที่ ทะเลสาบธรรมดะนะครับ เป็น เป็นแบบ เป็นทะเล เออ เป็น เป็นทะเลสาบ แล้วก็มีสวนซากุระอยู่ด้านหลังนะครับ ถือว่า งานนี้เรา เราได้มาเห็นซากุระนะครับ ซาซ่าเคยเห็นซากุระมาก่อนหรือเปล่าครับในชีวิต
เคยครับ
อ๋อ เคยแล้วครับ แปลว่าคนนี้เขาจะไม่ตื่นเต้น เดี๋ยวผมจะให้ดูวิวทะเลสาบฝั่งนั้นนะครับ มันจะเป็น วิวทะเลสาบที่แบบ มีสะพานตัดอยู่หนึ่งอันนะครับ อย่างนี้ครับ แล้วก็ จะเป็นสวนซากุระอยู่ด้านหลัง นี้ ทุกคนก็จะถ่ายรูปกัน แล้วก็มีที่นั่งแบบตากแดดกันนะครับ ตอนนี้คือการปฐมพยาบาลเบื้องต้นครับน้องชายนะครับ ตอนนี้น้องปวดปวดฝ่าเท้า เราเลยต้องติด เกาะเอียะกันที่กลางสวนซากุระครับเพื่อความโรแมนติก
ตรงไหนเจ็บตรงไหนเจ็บตรงไหน
โคตรแย่
เจ็บตรงไหนชี้ ทั้งอันเลยใช่ไหม ตรงไหนเจ็บเป็นพิเศษอะมันต้องมีตรงกลาง
ตรงกลางอะตรงกลางอะ
ยังเอาขาขึ้นมา แล้วมันจะเย็นๆนะ
เอา original อะ original อะ
อ่านี่คือ original
อ๋อ original อ๋อ กินเป็นชิ้นเล็กๆเป็น snack ใช่ไหมครับ อันนี้เป็นพับอะไร original snack Do you do you have do you have yen
มีมีไปไปไปจ่ายจ่าย
กินซื้ออย่างอื่นกินด้วยดิ
กินเอซอยอย่างเหรอจะไปกินเกี๊ยวซ่า
ไปดิเออ ตอนนี้ผมจะเดินมาซื้อเกี๊ยวซ่านะครับ มีอยู่หนึ่งพันเยนครับ เอ่อ
肉か野菜。
นิกนิกเอ่อบูตะอ๋อ
豚。
บูตะโอเคบู บูตะ
豚。
six
オッケー。
โอเค ซื้อเกี๊ยวหมูนะครับหกอันห้าร้อยเยน มาจิ้มแล้วก็มีตะเกียบให้ Yeah, two two spare.
Thank you.
แล้ว
Thank you. あ りがとう。
Thank you ありがとうเกี๊ยวหมูครับ
ข้างในมันซอสอะไร
ซีอิ๊วไง
ก็เกิดข้างในมันซีอิ๊วเหรอ
อืม ข้างในเป็นหมูอร่อย
เธอเมื่อกี้บอก
นะเบนโตะญี่ปุ่นเนี่ยส่วนใหญ่เขาชอบกินบนรถไฟนะครับ แต่เนื่องจากเราไม่ติด ไม่ติดเวลาบนรถไฟเราก็ไม่ได้กินเบนโตะ ตรงนี้ก็เป็นจุดพักรถนะครับ เป็น service area ที่ ไว้สำหรับให้ คนที่ขับรถนะครับ ได้มีโอกาสได้พัก บางคนก็ขับรถมานะครับ ซึ่ง กฎหมายญี่ปุ่นก็มีกำหนดนะฮะว่าควรจะขับรถในระยะทางเท่าไหร่ เวลาเท่าไหร่ กี่กิโลกี่กิโลก็จะพักนะ แล้วก็พวกนี้ก็มาจอดรถนอนกันนะ รถรถบรรทุกบางทีก็วิ่งทางไกลมานะก็จอดรถนอนในในที่พัก area นะครับ ก่อนจะเดินทางต่ออย่าง อย่างอาหารบางอย่างเนี่ยญี่ปุ่นเนี่ยเขารักษาความสดนะฮะอย่างปลาหมึกนะฮะปลาหมึกเนี่ย ปลาหมึก บางทีเราเข้าไปโตเกียวเราเห็นร้านของญี่ปุ่นนะฮะจากโตเกียวพันแปดร้อยกิโล
สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ที่โกเทมบะ Premium Outlet นะครับ เป็น Outlet ที่ใหญ่ที่สุดในประเทศญี่ปุ่นนะครับ เขาให้เวลาเราสองชั่วโมงนะครับ แต่ผมว่าเราอาจจะได้ของเยอะเกินไป เพราะฉะนั้นเราต้องเดินอย่าง มีสตินะครับ
มีสุนัขข้างๆ
ส่วนผมจะไปเจออะไร จะไปซื้ออะไร จะไปดูของอะไรก็ เดี๋ยวไปดูนะเนี่ยนะครับ ส่วนน้องยางเขาจะไป เอ่อดูของเล่นที่บันไดนะครับ นี่เขาต้องดูแผนที่อยู่ครับ อืมยังจะยังจะจอครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะอัปเดตใหม่ ทุกๆครั้งที่ผมมีการเสียเงินนะครับ Peace แล้วขอให้ผมโชคดีครับ บาย ร้านรีบ็อกนะครับ รีบ็อกปั๊ม เก้าพันสี่หรอ น่าจะสามพันกว่าบาท คู่นี้เหมือนของผมเลยอะ ได้ซื้อที่ญี่ปุ่นเกาหลี สวยนะเนี่ยโห ไม่ค่อยมีที่โดนๆเลยอะ มีร้าน G-Shock นะครับ ตอนนี้เล็ง เล็งตัว เล็งตัวนี้ สีขาวกลม แล้วก็สีขาว เป็นตัว X อืม นอกนั้นก็ นอกนั้นก็ เฉยๆ แล้วก็อาจจะแพงไป ตอนนี้ไม่มี ตอนนี้ไม่มีคนมาบริการกูเลย อืม อ๋อเขาปลูกให้ด้วยอ่ะน่ารักจังเลย อืม
โอเค
ไหนดีอ่ะ ขวาแม่งแม่งกันดั้มไปนิดนึงเนาะ ทางซ้ายก็ขาวขาวน่ารักดี สรุปเอาเป็นสีขาวล้วนนะครับ ตอนนี้ให้พนักงานหยิบแล้วครับหนึ่ง หมื่นแปดร้อยเยน แต่ถ้าเราถ้าเรามีพาสปอร์ตเจเจ without tax มันหนึ่งหมื่นล้วนไง เจเจตามเขาไป
Sorry. This new one, please checking.
อ่ะฮะ checking เหรอ โอ เค
Yes, check please.
เจเจ check please
Okay.
เขาบอกให้เช็คก่อนนะครับ
แต่ว่ามีสีมีแต้มเปล่าเจเจดูเอง
แล้วเช็ค แล้วก็ดูตรงนี้ ดูตรงนี้ว่ามีคอยมีรอยขีดข่วนหรือเปล่า โอ้โห นักเช็คของของจริงครับ กดทุกปุ่มเลยกดทุกปุ่ม เดี๋ยวเราปรับเอง เราเป็นหมด เรากดมั่วเลย อ่ะ ดีครับ โอเคครับ สวยครับ โอเค เดี๋ยวผมไปจ่ายตังค์แล้วครับ มามาแป๊บนึง ไม่มีคนมารับออเดอร์ เราเราอ่ะ โอเค show me passport
お待たせいたしました。
อะไร
ありがとうございます。
ครับ
Thank you so much. Thank you.
ได้แล้ว G-Shock คู่คู่คู่ ตอนนี้อยู่ช็อป บันไดนะครับ ดูของ โอ้โห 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 นี่ครับ สาวกกันดั้มครับ เราต้องมา โอ้โห ยูนิคอร์น ยูนิคอร์น โอ้โห โอ้โห ตายแล้ว ตายแล้ว แต่ไม่ซื้อครับ เราต้องเข้มแข็งไว้ครับ กันพลา อะไรช่างมันเถอะครับ บ้านเราก็มีคลองถมครับ ไม่เป็นไรครับ เชี่ย พี จี เท่าตัวไหม แม่ง สุดตีน มี Star Wars ด้วย ว้า จะบ้าเหรอ มีโชว์รูมด้วย ไม่เข้า อูไม่เข้า เชี่ย บ้าไปแล้ว ฮัลโหล ฮัลโหล แชมป์ แชมป์ เปี้ยน ช็อป ฮัลโหล เข้าไปจ้า นี่ครับ ถอดหมดครับ เสื้อแชมเปี้ยน แล้วก็กางเกง แชมเปี้ยน ตัวนี้มันดูเล็กไปอะไซส์อะไรวะ ไซส์ L ตัวเรา เปลี่ยนเป็น เอ็กซ์ แอล เลย โอเคครับ ถือว่า ใช้ได้เลยครับ happy ดี ไปจ่ายตังค์ดีกว่า
Two, three, four, five. Five items, it's right?
โอ้ แชมเปี้ยนเชิ้ต แชมเปี้ยนสี่อัน สวยสวยสวย นี่เจมาลองอันใหม่ดู เจมาลองอันใหม่ มาลอง เจ็ดจุดห้า ก่อน เอาเร็วเลย ไม่มีเวลาซื้อแล้วนุ้ย
Okay, uh, this one.
สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ถึง โรงแรมที่จะนอนคืนนี้แล้วนะครับ ฟูจิโนะบูเคนโฮเทลนะครับ ก็จะเป็นโรงแรมที่อยู่ หลังโรงแรมมันจะเป็นแบบอยู่อยู่เหมือนอยู่ภูเขาฟูจิอะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่เห็นนะครับ หน้าโรงแรมจะมีน้ำพุอยู่อันหนึ่ง สวยมากทำไมหัวกูเป็นอย่างนี้ โอเคครับ โรงแรมจะเป็นหน้าตาอย่างนี้ โรงแรมเล็กๆนะครับ อยู่ในอุทยาน สักอย่างหนึ่งโอเค เดี๋ยวผมจะเดินเข้าไป เอาห้องแล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวจะรีวิวห้องพักให้ดูอีกทีนะครับ แค่นี้นะครับ เข้าโรงแรมดีกว่า บาย ถึงห้องนะครับ หนึ่งแปดศูนย์ห้า โรงแรมอะไร อุ้ย ถึงห้องแล้วครับ หนึ่งแปดศูนย์ห้า นี่ครับ ห้องสไตล์ บ้านญี่ปุ่นครับ เข้ามาก็จะเจอเหมือนเป็นชั้น
เข้ามาเจอผม
<laughs> อ่า ชั้นวางที่นอนแบบนี้ โอเค จะมีตู้เย็นนะ โอเค เหมือนบ้านอะ ตู้เย็น โอเค ไม่มีอะไรให้ ไม่เป็นไร แต่ห้องไฮไลท์คือตรงนี้ครับ
ไม่ไฮไลท์คือห้องน้ำครับ
ห้องไฮไลท์คือ เราจะนอนพื้นกันครับวันนี้ นี่ครับจุดไฮไลท์ครับตรงนี้เลยครับ อ้าวไม่เห็นสว่างไป
เอาไหมคะ
ภูเขาไฟฟูจิครับ โอ้โห ไอ เอส โอ ดึงลงมาเยอะมากๆภูเขาไฟฟูจิ
อันนี้ภูเขาอะไรนะ เอ้าเพิ่งเดินมาถึงตรง เพิ่งข้ามภูเขาไฟฟูจิมาเหรอ
ไม่ได้ข้ามโรงแรมเราข้างหลังเป็นภูเขาไฟฟูจิไง สวยมากครับ โอเคกลับมาที่ห้อง โอเคไหนเขาดูห้องน้ำสิ
ก็เกิดนอนแบบโดเรมอนนอนใน
ห้องน้ำ
ห้องน้ำเป็นจุดไฮไลท์เลยครับ
ห้องน้ำเหรอ
ห้องน้ำเป็นจุดไฮไลท์ครับ
ห้องน้ำ ห้องน้ำ
ห้องน้ำเป็นจุดไฮไลท์
อ๋อ อาบกันแบบอาบนั่งอาบแล้วก็มีอ่างโอเค
สตูดิโอกริปปิ
แล้วก็จะมี
กิปริ
ภูเขาไฟฟูจิอยู่ตรงนี้นะครับเหมือนเดิม โอเคครับ เดี๋ยวเราจะต้อง ไป กินข้าวตอนหกโมงครึ่งนะครับเดี๋ยวผมขอ จัดกระเป๋าแป๊บหนึ่งแล้วครับเดี๋ยวเราจะไปกิน บุฟเฟ่ขาปูกันนะครับเดี๋ยวไปดูกันว่า
จริงๆแล้วอยาก
ขาปูมันเป็นยังไงนะครับ
เราจะอยู่ในโรงแรม โรงแรมหนึ่งนะเราจะมาอยู่โรงแรมนี้
โอเคเจอครับ สวัสดีครับตอนนี้กินข้าวเสร็จแล้วนะครับอย่างที่เห็นว่ามีปูยักษ์เยอะมากแล้วผมก็กินเยอะมากครับกลับไปทริปนี้ต้องอ้วนแน่นอนครับเพราะฉะนั้น ถ้าผมกลับไปแล้ว ถ้าผมอ้วนก็ อย่าว่าผมนะครับโอเคตอนนี้ผมขอตัวไปเข้าห้องพักผ่อนตามอัธยาศัยก่อนนะครับแล้วก็ เดี๋ยวจะไปแช่ออนเซ็นก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะมาสรุปว่า ยังไงวันนี้ยังไงเออ เดี๋ยวผมจะมาบอกว่าผมซื้ออะไรบ้างที่ เอาเลท ที่โกเทมบะนะครับเดี๋ยวเข้าไปในห้องไปเอาของกันแล้วเจอกันบาย สวัสดีครับทุกคนตอนนี้ผมเหนื่อยมากครับ หลังจากที่ไป แช่ออนเซ็นน้ำร้อนมาครับ โอเคครับก่อนจะปิด อี พี นี้ผมขอผมขอสรุปว่าผม ไปซื้ออะไรมาบ้างที่เอาเลทที่โกเทมบะนะครับอย่างแรกนะครับก็มี นาฬิกา G-Shock นะครับเป็น นาฬิกาสีขาวล้วนนะครับ อย่างที่เห็นไปใน วิดีโอข้างต้นไป ก็เป็นรุ่นตัว X นะครับ ประมาณนี้ครับ ราคาก็ถูกมากครับ สามพัน กว่าบาท แล้วก็เสื้อผ้า ก็ได้มีเวลาเดินแค่ร้านเดียวครับ พอดีว่า ทางทีมงานทัวร์เขาให้เวลา มาน้อยเกินไปนะครับ สองชั่วโมง โอเค เสื้อผ้าก็ซื้อมา เป็น ยี่ห้อแชมเปี้ยนนะครับ ซื้อมาทั้งหมด สี่ตัวนะครับ ก็จะมี ก็จะมี เอ่อ เสื้อยืดแชมเปี้ยนนะครับ สีขาวหนึ่งตัว กางเกงขาสั้นแชมเปี้ยน สีดำหนึ่งตัว เอาไว้ใส่ คู่กันครับ แล้วก็มีเสื้อ เสื้อ เสื้อเชิ้ต หนึ่งตัว เป็นแชมเปี้ยนเหมือนกัน ดู ดู detail เห็นไหมสีเทา แล้วก็มีเสื้อเดรส เสื้อเดรสแชมเปี้ยนเหมือนกัน
แชมเปี
ดู detail
ยน แชมเปี้ยน
เป็นเสื้อเดรสนะครับ เสื้อของผู้หญิง ซื้อให้ใคร ไม่บอก โอเค ก็มาเนี่ยครับ ก็ก่อนจะจบคลิปนี้ อยากให้ทุกคนกด subscribe ผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ แล้วก็เจอกัน คลิปต่อไปนะครับ กด subscribe ที่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ โอเค เจอกันพรุ่งนี้ครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ ありがとうございます。